สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องที่รักนกเขาและก็รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้นะครับก็ได้พาเจ้าน้องแปนนะครับ ออกมาต่อนกนะครับ ออกมาจับเฉลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเป็น ตัวที่สองครับจะได้นับแต้มไหมนะครับ ตัวแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวแรก เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ ตัวที่สองนะครับ จะได้นับแต้มไหมนะครับ พี่น้องครับไม่ได้ลงคลิปนานครับ โอ้ย ช่วงนี้ ยาก ได้อยู่ปะ ได้อยู่ดอก ลุ้นครับพี่น้องครับจะได้ไหมครับแต้มที่สองครับ มันจะลงไหมครับ มีนกเหยี่ยวด้วยครับ จะไหวไหม ลงไม่ลงลงไม่ลงครับพี่น้อง อยู่บนหัวเลยครับตอนนี้ ควายก็มีครับ ตอนนี้ผมต่ออยู่ในเมืองนะครับ อยู่แถวเทศบาลเนี่ยครับนี่อยู่แถวโรงเรียนครับ ก็ถือว่าไม่ใช่นกป่าครับเป็นนกเป็นนกในเมืองนะครับ ตัวที่สองพลาดนะครับตัวมีรถมาแล้วมีคนมาครับก็เลย นกก็เลยออกจากกันครับอันนี้เป็น หมายที่สาม นะครับ แต่นกก็เข้าแล้วล่ะครับไม่รู้ว่าจะเหยียบไหมนะครับ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกไหมรอติดตามครับพี่น้องครับ โอ้ผมนึกว่าจะไม่เสร็จครับ แต้มที่สองครับของวันนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ เจ้าน้องแปนทำได้แล้วครับแต้มที่สองของวันนี้นะครับ อ้าว เดี๋ยวผมขออนุญาตเอานกลงก่อนนะครับ อ่าเป็นแต้มที่สองนะครับของเจ้าน้องแปนนะครับ หลังจากที่ไม่ค่อยได้ออกนานครับโอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ โอ้นกมันเล่นน้ำมาครับ มันอยู่ใกล้บึงครับ แต่ว่าปีกแหลมมากเลยนะครับ เจ้าน้องแปนครับ เดี๋ยวขออนุญาต เอานกออกก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับพร้อมๆกันนะครับ โอ้โหสวยครับสวยสวยสวย สวยงามครับ โอ้ ที่ดินนี้ยังกระดอยจ้ะนี่ ดูหางครับ อ้วนนะครับอ้วนอ้วนมากครับ ขาใหญ่นะนับหางครับ หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง โอเค ไปต่อเฮา อีกสัก หมาย ชิบชิบชิบ